เธอเปรียบดังเสมือนดวงใจตามติดตรึงแนบชิดข้างกายหวังว่าเธอจะไม่ไปไหนรักจำนนถึงเธอคนดีผู้เป็นที่รักในใจไม่มีเธอคงคิดตรอมใจฉันสัญญาจะไม่ไปไหนขอเพียงเธอเข้ามานั่งในดวงใจ โปรดส่งยิ้มมาสักหน่อยช่วยบอกรักฉันบ่อยๆวอนเธอจงอย่าจืดจางใจคงบางเธอขาดเธอหากแม้นวันใดที่ไม่มีกันคงช้ำเธอเปรียบดังเสมือนดวงใจตามติดตรึงแนบชิดข้างกายหวังว่าเธอจะไม่ไปไหนรักจำนนถึงเธอคนดีผู้เป็นที่รักในใจไม่มีเธอคงคิดตรอมใจฉันสัญญาจะไม่ไปไหนขอเพียงเธอเข้ามานั่งในดวงใจ ดวงใจฉันมีแค่หนึ่งและรักยังสุดซึ้งเต็มดวงใจหากแม้นใครทำเธอหวั่นไหวขอเธอจงไม่เปลี่ยนไปก็เพราะเธอเป็นเจ้าของดวงใจดวงนี้เธอเปรียบดังเสมือนดวงใจตามติดตรึงแนบชิดข้างกายหวังว่าเธอจะไม่ไปไหนรักจำนนถึงเธอคนดีผู้เป็นที่รักในใจไม่มีเธอคงคิดตรอมใจฉันสัญญาจะไม่ไปไหนขอเพียงเธอเข้ามามีฉันและจะไม่ผิดหวังจะไม่มองจะไม่มองใครซ้อนทับใจใจดวงนี้จะไม่หยุดพักจะปรนนิบัติภักดีเธอทุกวันมีฉันและจะไม่ผิดหวังจะไม่มองจะไม่มองใครซ้อนทับใจใจดวงนี้จะไม่หยุดพักจะปรนนิบัติภักดีเป็นฮันนี่ให้ทุกวันหวังว่าเธอจะไม่ไปไห ฉันสัญญาจะไม่ไปไหน ขอเพียงเธอเข้ามา นั่งในดวงใจ
ครับผมนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่ฝ้ายด้วยนะครับ 大家掌声一下咯 Please clap your hand. แน่นอนครับวันนี้ครับคุณแม่มาแล้วพี่ฝ้ายก็อยู่ด้วยแล้วนะครับถือว่าเป็นโอกาสดีเลยนะฮะแต่ต่อไปผมขออนุญาตเรียนเชิญนะครับน้องๆนะครับทั้งสองท่านนะครับขึ้นบนเวทีนะครับเพื่อมอบพวงมาลัยแล้วก็ไหว้คุณแม่นั่นเองนะครับ So ladies and gentlemen, I would like to invite you sit on the stage. Please welcome. 好，现在呢，就是刚好他妈妈在台上咯，所以呢，就是泰国有一种文化呢，就是要拜拜父母咯。对。
ก็คือวันเกิดฝ้ายเราจะทำแบบนี้กันทุกปีค่ะ ก็วันเกิดของฝ้ายก็เปรียบเหมือนเป็นวันสำคัญของแม่ พวกเราก็ไม่ลืมที่จะขอบคุณแม่แล้วก็คอยทดแทนบุญคุณคุณแม่อยู่เสมอ พวกเราอยากบอกว่าพวกเรารักแม่ รักมากๆ
อย่างที่บอกไปครับผมเชื่อว่าพรใดก็ไม่สำคัญเท่าพรของคุณแม่นั่นเองนะครับว้าซึ่งเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากจริงๆนะครับ
สวยไหมมาลัยอ่ะ
So it's very beautiful, right? ขอเสียงปรบมือดังๆอีกหนึ่งครั้งได้ไหมครับ ขอบคุณมากมากเลยนะครับขอบคุณมากๆครับนะครับ โอเค everyone please make some noise. เอาละฮะอย่างที่บอกไปครับตามความเชื่อคนไทยเนาะจริงๆ